กราบสวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพ มื้อนี้บ่าวแอมเลาะทุ่งกะสิสรุปตัวเลขโค้งสุดท้ายเนาะครับเนาะรวมตัวเลขก็ได้ครับ เป็นรวมตัวเลขเนาะครับเนาะแต่ละสำนักแต่ละอาจารย์ ที่บ่าวแอมไปเอามาเนาะครับเนาะสิมีตัวใดแน่ ก็มาเบิ่งพร้อมๆกันเนาะครับเนาะท่านผู้ชม ถ้าท่านผู้ชมมักเลขตัวใดก็แคปหน้าจอไว้เด้อครับเด้อ มาเบิ่งกันเนาะครับเนาะว่าสิเป็นตัวใด อันนี้เป็นเลขของคนสำโรงทาบกันเนาะครับเนาะ ที่โทรมาหาบ่าวแอม ที่ให้เลขบ่าวแอมมาเพิ่นว่าก็เข้า เกือบทุกงวดก็บ่เคยพลาดก็เลขบ่หลายตัว ก็ไปเบิ่งพร้อมๆกันครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ่าวแอมเลาะทุ่งนำนี้ด้วยครับเด้อ ไปรับชมกันครับท่านผู้ชม ครับผมท่านผู้ชม อันนี้เลขของคนสำโรงทาบเด้อครับเด้อ วิ่งเจ็ดเพิ่นว่าครับ วิ่งเจ็ดเด้อครับเด้อ เด่นนี่47ครับวงกลมไว้นี่ครับ เด่น47เด้อครับเด้อ7079เนาะครับเนาะ7079เลข3ตัวนี่ก็074 079เนาะครับเนาะท่านผู้ชม เลขของคนสำโรงทาบก็ซึ่ง พลาดยากเพิ่นว่า งวดนี้ก็เป็นแนวทางมาให้ FC เอาไปลองเสี่ยงดวงมึงนะครับเด้อประทาท่านผู้ชมมักเนาะครับเนาะ แล้วเบาแอมก็สิเปิดไปแต่ละสำนักครับ อันนี้เป็นเลขของคุณพ่อสมานเด้อครับเด้อ คุณพ่อสมานนี่ฝันแม่น เนาะครับเนาะจุดธูปได้ก็569 569เด้อครับเด้อ เลข9229นี่ก็ซื้อกันไว้นำเพิ่นว่า นี่แหละครับ25 35 992ทะเบียนรถนี่2082เด้อครับเด้อเพิ่นก็ฝันเกี่ยวเนาะครับเนาะคุณพ่อสมานฝันแม่น ก็ยินข่าวว่าถูกมาหลายแสนครับงวดว่าหั่น งวดนี้ก็คือสิบ่พลาดเพิ่นว่า ก็เบิ่งไว้เป็นแนวทางเนาะครับท่านผู้ชมเนาะพ่อสมานของเฮาครับ ครับท่านผู้ชม อันนี้เป็นเลขแม่ตานีเนาะครับเนาะ แม่ตานี ที่อาจารย์เพิ่นไปเฮ็ดเอาอยู่ต้นกล้วยป่ากล้วยตานีสูงใหญ่เนาะครับเนาะ เห็นเลข196 196ครับ196 197ก็ได้ครับท่านผู้ชม อันครับ154 17ครับเพิ่นเห็นเนาะครับเนาะ งวดวันที่17มกราคมพศ2565เนาะครับเนาะ เลขผีเมตานีครับเอาไปลองเสี่ยงโชคลองเบิ่งครับท่านผู้ชม อันนี้เป็นเลขของพ่อใหญ่งัวเนาะครับเนาะ พ่อใหญ่งัว พ่อใหญ่งัววันนาครับท่านผู้ชม011 011เพิ่นว่า เลข2ตัวนี่ก็22เพิ่นว่า เอาไปลองจัดเบิ่งเพิ่นว่า เตรียมตัวเฮได้เพิ่นว่าพ่อใหญ่งัวเนาะครับเนาะ ลองเบิ่งเด้อครับเด้อบัดหามีโชคมีลาภกับคุณพ่องัวเนาะครับเนาะ อันนี้เลขพ่อใหญ่หญิงเด้อครับเด้อ พ่อใหญ่หญิงครับท่านผู้ชม เลขพ่อใหญ่หญิง 62 63 69บ้านเลขที่57หมู่1เลข3ตัวก็คือ369 369เด้อครับท่านผู้ชมเด้อ เอาไปลองซื้อลอตเตอรี่ลองเบิ่งเนาะครับเนาะ ซึ่งพ่อใหญ่หญิงนี่เพิ่นก็เป็นผู้มีโชคมีดวง เคยให้เลขถือมาหลายต่อหลายงวด แต่ก็มีหลุดมีเข้าเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะก็เบิ่งไว้เพื่อเป็นแนวทางเด้อครับเด้อ บ่าวแอมเราทงก็สิไปตามพ่อหญิงคือเก่าล่ะครับท่านผู้ชมงวดวันที่17เนาะครับเนาะ มกราคมพศ2565แต่46นี่กันไว้นำเด้อครับท่านผู้ชม46เป็นเลขตัวเก่าของเพิ่นเนาะครับเนาะ เลข3ตัวกับ69ครับนี่แหละครับตามนี่แหละครับคุณพ่อหญิงเนาะครับเนาะ พ่อหญิงสายสูตรเนาะครับเนาะ อันนี้เป็นเลขของน้องโฟกัสเด้อครับเด้อท่านผู้ชม น้องโฟกัสเนาะครับเนาะเด็กมีเส้น ซึ่งฝันเห็นผีเห็นนั่นเห็นนี่ตัวครับ ผีกระสือผีกระหังผีผูกคอตายมาบอกเพิ่นว่าครับท่านผู้ชม งวดนี้น้องเพิ่นให้15ทะเบียนรถอันเลขหมายเลขรถเก็บอิหยังหรอก รถโรงพยาบาลนั่นแหละครับ1512เพิ่นว่ากับ16งวดก่อนนี่ก็308ครับงวดก่อน ก็ลองกันไว้ลองเบิ่งเนาะครับเนาะน้องโฟกัส น้องนาฮักครับผมเว้าเก่งเพิ่นนี่ ครับผม น้องโฟกัสเนาะครับเนาะก็ไปลองเสี่ยงดวงมึงนะครับเด้อท่านผู้ชม อันนี้เป็นเลขของคุณยายประไพเนาะครับเนาะคุณแม่ประไพสายจวดของเฮาเนาะครับเนาะ147 147 247 4713เด้อครับเด้อ ซึ่งคุณแม่งวดว่างหันกะ เข้าเนาะครับเนาะ ฝันแม่นคุณแม่โอ้ดีหลายคุณแม่ประไพนี่ฝันดีคักครับ147 247เนาะครับเนาะ4713ครับท่านผู้ชม ก็เบิ่งไว้เพื่อเป็นแนวทางเด้อครับเนาะมาทามีโชคมีลาภนำกันครับ อันนี้ก็เป็นเลขแม่ฮันนี่เด้อครับเด้อ881 11เลขปิงปองครับเลขจับปิงปอง อันนี้ก็เป็น เลขจุดธูปอะ780 780ครับ หนุ่มขอนแก่นเพิ่นมามีโชคเนาะครับเนาะเคยถือกับแม่ฮันนี่หลายงวดเพิ่นว่า ก็เลยมาทำบุญครับ อันนี้เป็นเลขของน้องพุทโธเด้อครับเด้อ น้องพุทโธแต่ชื่อนี่ก็พุทโธแหล้วเนาะครับเนาะ ซึ่งน้องเพิ่นก็ เป็นผู้ มี อิหยังล่ะเขาเอิ้น นั่งสมาธิล่ะครับมีจิตอันบริสุทธิ์เนาะครับเนาะ จิตอันบริสุทธิ์ นั่งสมาธิไปเห็นนั่นเห็นนี่ นั่งจนไห้พุ่นล่ะครับจนย่านพุ่นล่ะครับท่านผู้ชม เห็นครูบาสององค์กุมารทองตัวหนึ่ง อยากกินน้ำแดงกุมารทองน่ะมาหาน้องพุทโธ เนาะครับเนาะ ครูบานั่นบอกว่า ไปถามว่าไปบอกเลขแน่ว่าซั่น ก็เลยไป ก็ได้ พรรษา65พรรษาเนาะครับเนาะของครูบา ถามกุมารทองว่าอยากได้ตัวเลข ครูบาเพิ่นก็บอกว่า65พรรษาจักบอกเลขหรือหยังล่ะตัวนี้ก็บ่ฮู้เนาะครับเนาะ นะครับ ก็จับใส่เอาเองเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะงวดวันที่17ครับ ซึ่งน้องพุทโธก็เป็นผู้ มีญาณ ก็ได้ครับเอิ้นญาณทิพย์เนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะคำถามบ่าวแอมบ่ผิดก็ขอโทษขออภัยด้วยครับเด้อ อันนี้เป็นเลขต้นตะเคียนเนาะครับเนาะ เลขต้นตะเคียน19583เลขจุดธูปเนาะครับเนาะซึ่งบ่าวแอมก็ไปจุดธูปเอาเองเนาะครับเนาะนี่19583เด้อครับเด้อ เบิ่งไว้ก็เป็นแนวทางเนาะครับเนาะ ปู่ชูชกครับ ปู่ชูชกพราหมณ์แก่ครับ พราหมณ์แก่ อาจารย์เพิ่นนั่งสื่อสารเอาได้327 327ว่าซั่น ปู่ชูชกเพิ่นบอกเลข2ตัวก็คือ43ครับท่านผู้ชม นี่แหละครับ ปู่ชูชกในตำนาน อันนี้ บ่าวแอมไปสืบประวัติเบิ่งแล้วครับว่าเรื่องนี้มีจริงครับ บ่แม่นนิยายเป็นเรื่องจริงเพิ่นว่า แต่ก็จักแม่นบ่แม่นเนาะครับเนาะก็ฟังไว้ เป็นแนวทางครับ ปลาซาล่าง ปลาซาล่างตัวนี้ไปเอาเลขไปขอเลข ซึ่งไปขอแต่ละงวดนี่ก็เข้าว่าซั่น อาจารย์มันก็เห็น515ที่แรกอะนะ มาเบิ่งเทื่อสองก็เป็น451ครับ451กับ51นะครับ15กลับกันเนาะครับเนาะกลับหน้ากลับหลังเล่นเนาะครับเนาะ ก็อยากหลายสำนักแน่เนาะครับท่านผู้ชม อันนี้เลขพระอาจารย์ครับ23พระอาจารย์ ให้เลขมา23ครับท่านผู้ชม ก็ลองเบิ่งเนาะครับเนาะ หนุ่มสาวสุรินทร์ไปทำบุญ ไหว้เจ้าแม่นางกวักก็เห็นตัวเลข หยดเซียมซี่149 146ตอนที่แรกนั่นเป็น1เป็น1เอ้ยตัวนี้บ่แม่นเว้ย149นี่เป็นของแฟน146นี่เป็นของ แฟนผู้ชายตัวนี้แม่ยิ่งตัวนี้ผู้ชาย กับ20เนาะครับเนาะ กับ14ตัดหน้าตัดหลังเหรียญเนาะครับเนาะ เราแอมก็สิจำบ่ได้แน่ก็ขอโทษขออภัยด้วยครับเด้อ อันนี้เป็นหลวงปู่เพิ่นสื่อสารเอากับพญานาค เนาะครับเนาะปู่นาคาในเลข752 752อายุหลวงปู่ที่เสียชีวิต59 32พรรษาเด้อครับเนาะ อยู่วัดสุพรรณหงส์ครับ อยู่วัดสุพรรณหงส์นะครับเด้อ พระธาตุสุพรรณหงส์ครับจังหวัดศรีสะเกษนะครับเนาะ752 5932ครับท่านผู้ชม อันนี้น้องพุทโธนี่ไปนั่งเอาอีกอยู่ เมืองเก่าเมืองแก่อยู่อำเภอบึงบูรจังหวัด ศรีสะเกษเนาะครับเนาะ เห็นคน7ศอก8ศอกปะวะคนถือใบบัวนั่น3คนแปลเป็นเลขก็378 378เนาะครับท่านผู้ชมเนาะ ซึ่งนั่งเห็นคนโบราณ7 8ศอกเพิ่นว่า นี่แหละครับตัวเลข3778นี่แหละครับแคปหน้าจอไว้เบิ่งเด้อครับเนาะ หามีโชคมีลาภครับ เป็นเลขโค้งสุดท้ายครับ อันนี้หอแก้วครับ หอแก้ว 735 735 ครับ หอแก้ว 735นะครับเด้อ เจ้าแม่ตะเคียนครับเจ้าแม่ตะเคียน บ่าวแอมไปเอาต้นเจ้าแม่ตะเคียนเนาะครับเนาะ365 365เลขงาม เลขจุดธูปครับ514 514ครับ ลองไปเสี่ยงดวงลองเบิ่งเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ วัดสะกำแพงใหญ่365ครับ365 365ครับ เลขไอ้ไข่ตัวครับเนี่ยไอ้ไข่ให้ไอ้ไข่ใหญ่เนาะครับเนาะ วัดสระกำแพงใหญ่365น้องไหมนี่ น้องไหมนี่ผีเมลูกอ่อนมาบอกครับท่านผู้ชม ผีเมลูกอ่อนมาบอก3-4เทื่อ561แปลให้นั่น12นำครับท่านผู้ชม น้องไหมแปลเองเลยครับเด้อ คุณยาย270 380 380ครับ คุณยาย270 380ล่าง15อายุคุณยาย73ปีนะครับเด้อ คุณยาย270ผู้เพิ่น มีโชคมีดวงเนาะครับเนาะมีโชคมีลาภลองเบิ่งเด้อครับเด้อ ถ้ามันหมานอีกงวดนี้เนาะครับเนาะงวดมันหันซึ่งกระลุด แต่ก็ไปออกบ้านเลขที่ของคุณยายเนาะครับเนาะท่านผู้ชม อันนี้นักกิจนี่ นักกิจทะเบียนรถนี่5683 5683ก็ถือมาหลายงวด แต่งวดนี่ก็ลองเบิ่งครับ มัก56 58เนาะครับเนาะ เจ้าแม่ตะเคียนวัดหลวงปู่สวง6425 611ครับท่านผู้ชม อันนี้น้องพุทโธ273 273ครับ นั่งสมาธิอีกครั้งหนึ่ง273 65ครับ ท่านผู้ชม273ครับ65เด้อครับ อันนี้นาน้อยครับตายขึ้นไฟซอดเกือบบ่รอดครับ เกือบบ่รอด บ่ตายกับข้างเหลืองล่ะครับวะ พิการนี่แหละบ่สมประกอบแท้ว่าซั่นแล้วก็ฟื้นมาเป็นคนปกติใส่สุดขาวห่มขาว94 513 913ครับท่านผู้ชม ของนาหน่อยเนาะครับเนาะ คือเพิ่นเห็นนรกในสวรรค์ครับ อันนี้ปลาเขียวฝันแม่น เฮ็ดบ้านใหม่ครูบามาใส่บาตร94 39บ้านอีกหลังหนึ่ง39ยายแปลให้นะ5 53คุณยายเพิ่นแปลให้เนาะครับเนาะ อันนี้ ต้นโพผีสิงนะครับเด้อ ต้นโพผีสิงแปลก็อาจารย์เพิ่น537กับ37เนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะ ต้นโพผีสิงชาวบ้านกะซากะลือกลางค่ำกลางคืนมาบ่มีไผกล้าผ่านทางเส้นนั้นเลยครับ อันนี้ก็เป็นเลขของอัน คุณพ่อไวยพจน์เนาะครับเนาะกับ สอนเพชรเนาะครับเนาะอายุเพิ่นก็79ปี79เข้า80สอนเพชรนี่73เข้า74เนาะครับเนาะ ทะเบียนรถเคลื่อนศพก็45448ฟ้าโล่งก็332ครับ ราชาลูกทุ่งเนาะครับเนาะ ครับ บวงสรวงพญานาคนะครับเนาะ บวงสรวงพญานาค140กับ6446นะครับเด้อ สำหรับคลิปนี้บ่าวแอมเลาะทุ่งกศิลาท่านผู้ชมไปก่อนให้มีโชคมีลาภ เฮงๆรวยๆเนาะครับเนาะอยู่ดีมีแห้ง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ่าวแอมเลาะทุ่งนำเด้อครับเด้อ สวัสดีครับ โชคหมานครับ